ก็สวัสดีครับทุกคน เมื่อมังกรมาอยู่กับมังกรและแอร์ครับ เมื่อมังกรไม่อยากกลับไป
เออมันเป็นไอ้ TikTok ไอ้ YouTube อะ
ไป
เออคุณ ในคลิปได้เปล่า เอ้ยเงียบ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 คนเงียบ
ไอ้ฟังคน
ถ้าไม่ใช่ปังปอนเดี๋ยวเตะออกไปเลยเตะออกไปเลยเดี๋ยวตาต่อไปเตะออกไปเลย
บอกเลยครับพี่
โอเคโอเค
ผมชื่อมังกรจริงผมชื่อมังกรจริง เนี่ยรหัสสาย YouTube ของผมอะ โดนแบนไปอะ
แล้วไง
เออแล้วไงฮะ
นะฟังนะ
มาย่างหัวคมกัน
ไม่บอก
ปล่อย
ไอ้สับ
อ่าฮะแล้วไง
จะทุย
เจอคนจริงอย่างพี่เดี่ยวเข้าไปฮะ
เดี๋ยว
อย่า
ก่อน ไอ้เหี้ยมึงก็ระวังด้วยไอ้เวร
ไม่แต่กูเข้าใจไงแต่ว่ามึงพูดเยอะเกินไปแบบพูดเหมือนแบบที่บ้านมึงอุดปากไว้อะเข้าใจไหม
อ๋อ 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 อ๋อ
มึงขุดมาจากโลงศพไหน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ โอเคเข้าใจ เหมือนที่บ้านเป็นแบบเหมือนที่บ้านแบบ
โห
เหมือนศพปิดปากไว้อะ เหมือนแบบสมมติว่าแบบพ่อแม่แบบว่าเอ้ยไอ้นี่พูดเยอะแล้วแบบเอา
เนี่ยสกินประเทศเนี่ย
คุณมาอัพแรงนะพวกคุณมาอัพแรงนะคุณไม่ได้อัพมาเล่นนะฮะ
ผมไม่ได้เคย
แล้วแบบเอา
ผมไม่เคย
แล้วแบบเอาสำลียัดคออย่างเงี้ย
แน่นอน แต่ผมโดนแบนรหัส
เอามาดิแบนแบนก็มาดิเขา
ผมอยากโดนแบนรหัสว่ะผมอยากโดนแบนรหัสซีไฟ
แบนก็ได้ มาดิ
พูดจริงดิปังปอน
รายงานหรือแบน
พูดจริง
รายงานหรือแบน
เดี๋ยวเขาจริงนะเขาจริงนะเขาจริงนะ
แหละ
พูดจริงเขาจริงนะ
พูดจริงอะพูดไม่เอาครับ
รอรอรอด้วยดีเดียวไปฟาร์มของแล้วก็เดี๋ยวจะไปไอ้นั้นกัน
เฮ้ยเพื่อน
ตั้งแต่เห็นเข้ามาก็พูดเยอะแล้วรู้ว่ามีอุตังอุตังแบบขุดออกมาจากศพอะ
ระเบิด เพื่อน มานี่ มา เอาของเลยเพื่อน
ไม่ลองหาเองได้ก็เป็นง่อย
ของเร็วมาเอาของเร็ว ไหน
หาเองได้ก็เป็นง่อย
มาเอาของ
เอ้ยเดี๋ยวหาโทก้อนให้หน่อย
ของนู้นอะ
เคเค
โน่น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  โน่น
เฮ้ยปิดเสียงไอ้ปองปิดเสียงปองปองเถอะขอร้องปิดเสียงปองปองเถอะเบอร์สอง
โน่น
เออปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วเหมือนกัน
เบอร์สองกับมันเหยียบไก่
พูดเยอะเกินอ่ะพี่
ลองให้เขา
ปิดหมายกัน ไปครับทุกคนไปด้วยกัน
พูดเยอะแบบเหมือนแบบมันขุดออกมาจากโลกไหนก็ไม่รู้อะ
ไปด้วยกัน
เอ้ย เห็นได้
เว้ยออเพื่อนเดี๋ยวก็ไปก่อนละกัน
เออเมื่อกี้ยังเจอเธอต้นอยู่เลยทำไมเธอไม่ขอก่อนอะ
ฮะ
เมื่อกี้เราก็ยังเจอโทก้อนนะแต่เธอไม่ขอเราอะ
ถ้าผมแต่งตัวไก่นี่
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่เอาแล้วกัน
มีคนมาด่าผมไก่เฉยๆอะ
ขอลองเปิดเสียงดูดิ
เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวตาต่อไปก็เตะมันออกไปเลย
ตอนเมื่อกี้เลยที่มันด่าผมไก่อะ
ขอลองเปิดเสียงแป๊บนึง มันก็เงียบแล้วนะ
เออใช่
แต่เมื่อกี้เหมือนผุดออกมาจากโลงศพไหนก็ไม่รู้
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลได้ยินปะเดี๋ยว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ว้า
โทก้อน
อันไหนโทก้อน
ไม่มีผู้เล่น
ไอ้เหี้ยกูตาย
มีตัวมีตัวมีตัว
ตัวเลยเหรอ
ขอคิวขอคิวขอคิว
เราเป็นพี่น้องกันนะตัวเลยเหรอ อ้าว ตัวมานะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เธอไม่ฟังเราเลยอ่ะเราบอกว่าหลังอ่ะเธอต้อง
ไม่ไม่ไม่
กูไม่เองไอ้
ฟัง
เราก็จะกำลังไปดูไงแต่มันไม่ได้
เหี้ยกูไม่สน กูไม่เองอ่ะเบื่อ กูอี โอเคมีกิจกรรมใหม่รับได้ฟรีนั่นเองครับใครอยากมาสนใจโคเคนนี้ ก็มารับได้เลยนั่นเองครับไป สำหรับจบคลิปนี้อย่าลืม ขอจอกดไลค์กดติดตามกดที่กิ่งมีของที่อัปเดตมาใหม่ด้วยครับแล้วก็เป็นไอดอล Free Fire ที่มี skin ใหม่ ก็เป็น skin ปืนที่ ทุก FC ที่มันอยากได้นั่นเองครับ บ๊ายบาย